สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก usa ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ขอเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง เนื่องจากว่าฝนตกออกไปทำคลิปวิดีโอข้างนอกไม่ได้ แล้วพี่ไม่ได้มีสต็อกเก็บไว้ด้วย คือถ่ายตอนเช้าอาจจะทำตอนเย็นแบบนี้นะคะ วันนี้มีของที่อยากจะมาบอกต่อคือเราใช้จริงๆ แล้วเราชอบมันจริงๆ คือน้ำหอมจากบ้าน coach ค่ะ กลิ่นนี้เนี่ยกลิ่นเปิดของเขาบอกว่ามีเอ่อราสเบอร์รี่ มีพริกไทยสีชมพู แล้วก็มีตัวลูกแพร ส่วน Middle Note เนี่ยบอกเป็นกุหลาบตุรกีนะคะ ก็คือ Floral Fruity เป็นหลักนั่นเอง แต่ว่าเขามีแทรกหนังเข้าไป แล้วก็ไม้ sandalwood ทำให้กลิ่นมันหอมละมุน แล้วก็เจือจางกับกลิ่นของราสเบอร์รี่ ทำให้ทุกอย่างมันดูลงตัวค่ะ ไม่ว่าคุณจะใช้ตอนอากาศร้อนๆเหงื่อออกมา คุณก็ไม่ฉุน หรือแม้คุณทำงานในห้องแอร์ อากาศเย็นๆ มันก็ไม่ได้เลี่ยน อันนี้พูดจากความรู้สึกส่วนตัวนะคะ บางคนที่เคยใช้ก็อาจจะบอกว่าเราพูดเกินไป แต่เรื่องของความชอบเรื่องของกลิ่นเนี่ยมันแล้วแต่ taste จริงๆนะคะ ส่วนตัว coach อยู่กับเพียได้นานนะคะ เนื่องจากว่าเคมีน่าจะเข้ากัน กลิ่นนี้เนี่ยมีอยู่หลายขนาดนะคะ ส่วนตัวของพี่แอที่มีเนี่ยมี สามสิบมิลลิลิตร เหตุผลที่ใช้ สามสิบมิลลิลิตร มาก็คือเราอยากให้คนเนี่ยได้ลอง ลองแล้วเผื่อว่าเฮ้ยติดใจแล้วเดี๋ยวค่อยไปหาขนาดที่มันใหญ่ขึ้น เก้าสิบมิลลิลิตร ก็เป็นไซส์ที่น่าลงทุน น่าซื้อ น่าใช้ เหตุผลที่พี่แอบอกว่าน้ำหอมกลิ่นนี้เนี่ยใช้ดีแล้วบอกต่อ หนึ่ง ราคาไม่แรง สอง เขามีคุณภาพจริงๆ สาม หาซื้อได้ง่าย คุณเดินไปในเคาน์เตอร์ห้างสรรพสินค้าบ้านเราก็น่าจะพอหาได้นะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ซื้อที่ร้านของพี่แอ๊อย่าลืมค่ะ ถูกใจชอบใจซื้อที่ใช่ ใช้ที่ชอบค่ะ